ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับนี่คือความเหมาะกันสมกันเขาบอกเนื้อคู่กันมักจะมีอะไรที่คล้ายกัน เห็นในขณะนี้ส่วนที่คล้ายกันใกล้เคียงกันมากที่สุดคือส่วนสูงแล้ว ชุดนั่นเหมือนกันครับเป็นสีน้ำตาลทราย แสดงถึงความหวานถ้าจะมองเป็นสีขาวก็แสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์เรียนเชิญ พนักงานเชิญมาลัยด้วยเรียนเชิญครับมีช่อดอกไม้โยนไหมครับถ้ามีก็ถือรอไปก่อนเดี๋ยวไม่มีของใส่ ขออนุญาตเรียนเชิญขออนุญาตเป็นแขกผู้ใหญ่คนที่สองมีไหม มาแล้วปรบมือให้กับทางด้านของป๋าหน่อยครับ แล้วก็อันนี้ท่านรองกระเวกแดนรองไทยขออนุญาตท่านฝั่งนี้เลยครับ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้จำชื่อใหม่ไม่ได้ อนันต์ไพศาลนะฮะอนันต์ไพศาล เลยครับ คุณพ่อคุณแม่ของน้องกิ้งครับขอเรียนเชิญครับแม่ครับ ต่อจากนี้ไป น้องก้องนี้จะไม่ใช่ลูกใครแล้วนะครับไม่ใช่ลูกเขาแต่จะเป็นลูกเรา วันนี้คุณพ่อคุณแม่นั้นท่านจะมีลูกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน เป็นตำรวจเหมือนกันใช่ไหมครับเรียนเชิญครับสายงานของข้าราชการเหมือนกัน ค่อยๆเดินครับถ้าอายุมากแล้วอย่าให้ใจไวกว่าขา แล้วก็ใครนะทุกคน อ๋อพ่อนี่ชื่อแจ่ม เสแจ่มนะครับขอบคุณครับคุณแม่ด้วยเชิญครับ ขออภัยด้วยพิธีกรก็มาถึงรัวๆตอนนี้ <laughs> อาจจะไม่รู้จักมักคุ้นสนิทเสน่หากับทางด้านของเจ้าภาพนะครับถ้ามาฝังตัวตั้งแต่เมื่อเช้านะคงจะพอสนิทกันอยู่ ไปเมื่อเช้าไปงานสระบุรีมาเอาค่อยๆประคองหน่อยครับปรบมือหน่อยครับผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นี่แหละ เป็นภาพแห่งความซาบซึ้งและก็ความประทับใจ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สำหรับใครที่ยังตามหาความรักอยู่ในขณะนี้ อย่างที่ผมนำเรียนครับ สักวันหนึ่งแล้วเมื่อบุญสัมพันธ์เราก็คงจะมีโอกาสได้ประคองความรักซึ่งกันและกันจดจำกันไว้อย่างหนึ่งว่าขอบฟ้ากว้างเพียงไหนก็อย่าไปหวั่นแม่น้ำกั้นเพียงไหนก็อย่าไปหนี ถึงภูเขาสูงร้อยเท่าพันทวีจะร้อยปีก็ขอให้รอกันแล้วมันจึงจะมีงานนี้ครับงานที่ทั้งคู่ได้ทำการวางแผนตั้งแต่เบื้องต้นการจัดงานใครที่วางแผนการจัดงานไว้แล้วผู้หลักผู้ใหญ่และแขกผู้มีเกียรติที่มาท่านไม่ต้องห่วงอนาคตเขาเพราะเขาก็สามารถวางแผนอนาคตการดูแลกันและกันได้เช่นเดียวกันครับต่อจากนี้ไปผมใคร่ขออนุญาตตัวแทนของท่านผู้มีเกียรติ3คู่ด้วยกันได้ขึ้นมาคล้องมาลัยมงคลนะครับคู่แรกขอได้เชิญคุณสุรชัยแก้วจีนและคุณยานาวันเดชพงศ์ครับขอเรียนเชิญครับผม พวงมาลัยนี้ไม่ใช่พวงมาลัยธรรมดาครับเป็นพวงมาลัยที่ทำมาจากชั้นสวงร้อยเป็นพวงแทนพลอยทำสร้อยสอ แขกผู้มีเกียรติจะได้หยิบพวงมาลัยที่ปีนขึ้นไปหยิบดาวพราวฟ้ามาถักทอแทนป่านปอเป็นของขวัญในวันมงคลครับอีกครั้งครับขอได้เชิญคุณสุรชัยแก้วจีและ คุณยานาวันเดชพงศ์ครับ
เรียนเชิญครับเฮียเปียกกับเจ๊ทานครับลูกชิ้นโกเบ นะครับ
นั่นไงว่าทำไมชื่อคุณ ผมเอ๊ะทำไมชื่อคุณ
เรียกชื่อเล่นเลยพวกเรา
เรียกชื่อเล่นชื่อเล่น นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ชูช่วงอุปถัมภ์ทั้งสองเหมือนกัน นะครับเป็นผู้ให้ไม่หลายหลากให้มากมายจริงๆไม่ต้องนับย้อนปัจจุบันคาดคะเนกันถึงอนาคตไม่รู้เมื่อไหร่จะทดแทนบุญคุณท่านหมดสิ้น
เชิญครับเฮียเปียกครับ
ในความมีน้ำใจของท่านทั้งสองนะครับ
เฮียเปียกลูกชิ้นโกเบนะครับจากนครราชสีมาเจ๊ทานเชิญครับเจ๊ทานส่งมือมาให้ไหมก็ได้นะครับเดี๋ยวเหยียบกระโปรงล้มอีก
ประมือเป็นเกียรติให้กับแขกผู้มีเกียรติครับที่เป็นตัวแทนของท่านมาคล้องพวงมาลัยในวันนี้ครับ คู่กันเลยครับคนละคนฮะ เอามาตกลงกันตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่ได้ตกลงมาก่อนตกลงเลยครับปรบมือดังครับขออนุญาตเอียงนิดหนึ่งครับไม่ได้ถ่ายภาพได้ขออนุญาตนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งขออนุญาตบันทึกภาพไปนิดหนึ่งขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับทั้งสองท่าน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยครับท่านนายกทศพลหิมพานต์แล้วก็ซ้อหน่อยให้เกียรติคล้องพวงมาลัยมงคลขอเรียนเชิญครับ ท่านผู้มีเกียรติครับความเอ่ยความรักผู้คนเขาก็ประจักษ์กันทั่ว อย่าเห็นว่า ความรักมันน่ากลัวแล้วจึงทำตัวน่าชังจังเลยนะครับความรักเป็นสิ่งงดงามเสมอ
นี่คือพี่สาวพี่ชายสุดที่รักของก้องชิโนทัยและก็น้องกุ้งกิ้ง
ปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ เชิญครับ ท่านนายกคล้องเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตเวลาคล้องเอียงนิดหนึ่งครับจะได้ถ่ายภาพนะครับ อนุญาตเอียงนิดหนึ่งนะครับคล้องไว้ครับบอกกล้อง อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับท่านนายกทศพลหิมพานต์และก็สน่อยนะครับ ต่อไปครับอีกหนึ่งคู่ที่มีความรักหวานชื่นเป็นที่น่าอิจฉาของพวกเราชาววงการแสดงถึงความรักที่มั่นคงและนิรันดรขอเรียนเชิญสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาแล้วก็ สอไก่ครับขอเรียนเชิญครับ ไฟนี้ไฟร้องขอจะเรียกว่าไฟบังคับก็ได้จะเรียกว่าไฟร้องขอก็ได้ครับเชิญครับ คุณรุ่งสุริยาแล้วก็สอไก่ครับเชิญนะไปไลฟ์สดอยู่ไหนครับอยู่นู่นนะมาเลยครับ พอดี วันนี้ได้ถือโอกาสประกาศสถานภาพออกไลฟ์สดเลยทีเดียว ปรบได้สักครั้งหนึ่งครับแหมทำท่าอายด้วย
หัวหน้าครับมาข้างหน้าครับ เขาไม่ให้เดินข้างหลังเดินมาข้างหน้าครับ
เคยไปงานมาล้านครั้งแต่ลืมสังเกต
เจ๊ไก่เดินครับเดินตับครับ
ดีดีน่ารักดีไม่มีปัญญาดี เรื่องจริงนะเดินข้างหลังเนี่ย อาคารไว้นิดหนึ่งนะครับ
นอกใจเมียอะไรมึงเจอกู
ปรบมือกับสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาและก็ซอไก่ด้วยครับ ท่านต่อไปครับขออนุญาตให้เป็นตัวแทนของพวกเราสายศิลปินนะครับ ได้คล้องมาลัยมงคลให้กับเจ้าสาวและก็เจ้าบ่าวขอเรียนเชิญคุณลูปีเตอร์ครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
พี่ชายสุดที่รักอีกหนึ่งคนครับของคุณก้อง ชิโนทัย
ปรบมือดังๆครับเป็นเกียรติให้กับคุณหนูมิเตอร์ครับ ร้องสองคนเลยครับ ใครก่อนก็ได้ครับ เห็นไหมสุภาพสตรี lady first สุงานแต่งงานในผู้หญิงต้องมาก่อน
พี่แว่น
จ๋า
คนถือดอกไม้มีผัวยังพี่คนแต่ง
ขอบพระคุณมากครับคุณหนูมิเตอร์ครับ อีกหนึ่งท่านครับถือว่าเป็นตัวแทน เขตย่านบ้านเราเขตย่านบ้านนี้ที่ต่อจากนี้ไปทางด้านของเจ้าบ่าวเองถ้าจะพูดตรงๆก็คือต้องเอาสายรกจากนครราชสีมาเอามาไว้ที่นี่นะครับเพื่อที่ จะเป็นลูกเป็นหลานเป็นบ้านในรั้วเป็นคนในครอบครัวอย่างถาวรก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน พันตำรวจเอกธานีผูกพานิชครับประธานชุมชนบ้านนา อ๋อเป็นน้องโอ้ขอบคุณมากครับขอได้เชิญครับนอกจากท่านจะได้คล้องมาลัยมงคลแล้วขออนุญาตให้ท่านได้ให้โอวาทคำอวยพรกับเจ้าสาวและเจ้าบ่าวด้วยนะครับ เริ่มจะหาตัวแทนขอบคุณแขกแล้วข้างบน ปรบมือดังๆให้กับท่านพันตำรวจเอกธานีผูกพานิชครับท่านประธานชุมชนบ้านนา คลองของเจ้าสาวก่อนเนาะ Lady First อย่างว่า แล้วก็คลองเจ้าบ่าว ได้หลานและได้หลานชายหลานสาว สาวนาท่านบอกว่าสาวบ้านนาสวยนะปฏิเสธไม่ได้ซะด้วยครับท่านแต่ขอเรียนเชิญท่านให้โอวาทครับ อ๋อ เดี๋ยวให้ท่าน คณะไพศาล แดงดอนไพรเป็นผู้ที่ได้กล่าวแทนขอเรียนเชิญครับ
ครับก็กราบเรียน พี่ธานีผูกพานิชนะครับแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวศิลปินทุกท่านนะครับก็จะเห็นว่าคือผมได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวที่ให้มาเป็น ทางญาติฝ่ายเจ้าบ่าวซึ่งเป็นน้องรักนะครับซึ่งผมเห็นมาประมาณหลายปีมากทั้งสองท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่เหมาะสมและก็บุคคลที่รักกันจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับ ด้วยความดีนะครับด้วยความน่ารักของทั้งสองท่าน ผมเชื่อมั่นนะครับว่าพี่น้องทุกคนที่มาตามเป็นเกียรติในวันนี้มาด้วยความรัก คู่บ่าวสาวทั้งสิ้นเลยนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับผมเองในฐานะเป็นญาติทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆน้องๆแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่มาเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาวทั้งสองในวันนี้นะครับถ้ามีอะไรที่จะให้ผมรับใช้แล้วก็คู่บ่าวสาวพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ได้รับใช้อย่าเกรงใจนะครับเรียกรับใช้ได้ตลอดเวลานะครับก็คงไม่มีอะไรมากก็กราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านรองอนันต์ไพศาลหรือว่ารองกระเวกแดงดอนไพรเอาผู้หลักผู้ใหญ่พักผ่อนสักครู่เดี๋ยวจะให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวได้ถือโอกาสได้ขอบคุณบรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติจริงๆแล้วก่อนที่จะขอบคุณมันต้องมีการส่งมอบมรดกทางด้านของคู่แต่งงานช่อดอกไม้อยู่ไหนจ๊ะ ใครโสดขอความกรุณามาหน้าเวทีด้วยโดยเฉพาะเพื่อนเจ้าสาวมีไหม
ส่งช่อดอกไม้ให้พี่ด้วย
จ้า ไม่ต้องพรมน้ำนะครับเดี๋ยวน้ำเต็มหน้า ไปบางทีน้ำจะเต็มดอกไม้ผมเฟี้ยงไปเต็มหน้าเลยสระผมเลย
เชิญสาวโสดครับด้านหน้าเวที
สาวสวยสาวงามบ้านอาและใกล้เคียงมาหน้าเวทีใครโสด
เจ้าสาวคนต่อไปเชิญครับ
ตอนนี้เราจะส่งมอบพินัยกรรมด้านงานแต่งแล้วนะครับ
มา
มาถอดรองเท้าส้นสูงมาด้วยเดี๋ยวตกรองเท้าขาแข้งหัก
เสื้อแดงไม่ชื่ออะไร เสื้อแดงชื่ออะไรชื่อน้องอะไร ฮะ น้องอิงนะครับ เสื้อแดงน้องอิง
อ๋อไอ้นี่ยังรอดตายอยู่เหรอครับ
อันนี้ออกไปอันนี้ออกไป
ทำไมอ่ะ
โลแล้วโลแล้ว
โอ้ย
รุ่นนี้โลแล้ว
ใจร้าย
ไอ้หญิงมึงยังไม่แต่งอีกเหรอ อันนี้น้องสาวหนุ่มชาชาชา
โอเค
อะไรครับ แยกส่วนได้ไหมครับ
โอ้โหใครเอายายกูมาฝั่งนู้น เฮ้ยยายมุกกูจะมีผัวใหม่
เจ้าสาวครับใครอยากเป็นเจ้าสาวคนต่อไป ต้องหันหลัง
ต้องหันหลังหันหลังหันหลังแล้วกันนับ
เดี๋ยวก่อน หาก่อน
ว่า
1 2 3 4 5 6 7ไอ้พวกนี้หาผัวไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยที่อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเขาอาจจะอยากได้เป็นกำลังใจ
เหรอ แม่เสื้อสีฟ้ามาดิมาดิมาดิ
มึงเรียกยังยายเลยเหรอ
แม่มาอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวยาย
เผื่อเราฟุก
ยืนนิ่งๆก็เหนื่อยแล้วจะให้แกมาแย่งกับเด็กอีก
นครชัยศรียังหาตัวไม่ได้ตอนนี้10 กว่าปีที่ผ่านมา
โอ้ไอ้ที่มีข่าวใช่ไหมโอ้อายุ60ขึ้นเลยชอบนะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะนับประมาณ1 ถึง 3อ่ะว่า
ยายแดงกูยังไม่ได้แต่งเลยลูกพี่กู
อ้าวคุณนี่เมียมือคีย์บอร์ดด้วย โอ้ยถ้าเป็นอาจารย์สมชายในใจหายแวบคิดไงดีว่าเมียเขารับดอกไม้
อันนี้14 ปีกำลังสีดี
สิดีสิดี
ลูกพี่กูลุ้นตั้งแต่14 ปีแล้วมึง
อ้าว โอ้ยน่าชื่นใจไหม
ทำไม
เจ้าสาวเจ้าบ่าวยัดแบงค์500ใส่ในช่อดอกไม้ด้วย บอกว่าเป็นค่ารถตามหาผัวว่าไง
เฮ้ยใครต้องการผัวคืนนี้กูสมัครได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมนับพร้อมๆกันเลยครับผู้มีเกียรติที่เคารพครับ หนึ่ง
เดี๋ยว
อะไรฮะ
แม่ยืนอยู่ทำไมล่ะแม่มาสิมาสิ
แม่มี500แม่สนใจไหมแม่
ออกมายืนกับเขา
มันพอข้ามมาข้ามพลูเลยนะแม่ ถึงไหนแล้วถึงหนึ่ง
เอา
หนึ่ง โอ้โหกูเห็นน้ำลงเต็มเลย สองเอาเล็งแล้วเว้ยเล็งแล้วเว้ย ซ่า ยายมุกว่าถุงเกือบหลุด
พี่แว่น
ครับ
ขอเคลียร์พื้นที่ได้ไหมพี่
ว่า
ไอ้พวกที่อยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังได้ไหม
ทำไมฮะ
พวกที่อยู่ข้างหลัง4-5 ตัวมึงขยับมาด้านหน้าบ้างเนี่ย
ทำไมฮะมันน่าดูดีกว่าเหรอ
มึงอยู่ทำเหี้ยนะข้างหลัง มาข้างหน้า
เขาอาจจะคำนวณแล้วว่าจะต้องพุ่งไกล
รุ่นน่ะถอยออกไปชิบหายเผื่อมึงฟุกขึ้นมากูจะทำไง
โอ้ยนี่มึงยังเล็งยังคิดอีกเหรอ อ่ะของแท้แน่นอนเอาเลยเว้ยสอไก่กูจะทิ้งลุ่มสุริยาแล้วจะรับด้วยแล้วทีนี้
อย่างนี้พี่พร้อม
เอาแล้ว
ไอ้กล้องจับ20 โต๊ะพี่จัด100 โต๊ะ
หนึ่ ง สอง สามไป เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยอย่าละแย่งกันระวังฟันปลอมร่วง
ไอ้เหี้ย
พี่
พี่แม่
ฮะ
รุ่นวัตถุโบราณแม่งแยกกันชิบหาย
โอ้โห โอ้โหไม่มันเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายที่แกเข้ามาไม่ทั้งคู่เฮ้ยอันนี้เขาตกลงกันก็นับดอกกุหลาบแบ่งกันไปเลยไหม
โอ้โห อีกคนหนึ่งครับน้องสาวโหน่งชาชาชา
อ่าฮะ
อีกคนหนึ่งอดีตเมียลุงยุ้ยลุยสวน
มีสวน
พวกมึงไปอยู่ข้างหลังทั้งหมดเลย
แสดงความยินดีด้วยกัน
อ่ะ
นักแสดงเหลือเยอะเดี๋ยวให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวได้มีการขอบคุณผู้เกียรติเชิญครับ
ครับ
ผมก็ขอบคุณนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมที่รักและเมตตานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านศิลปิน เวทีแสงสีเสียงและก็ไฟประดับนะครับผม ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยผมผมก็ไม่รู้จะตื้นตันยังไงนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินทุกๆท่านก็เรียกว่าเพื่อนพ้องน้องพี่เราไม่ทิ้งกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับเสียงจากเจ้าบ่าวครับก้องชิโนทัยน้องกุ้งกิ้งครับมาสักหน่อยลูกสักหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานเรานะครับเมื่อกี้พ่อฝากปืนไว้กับกูแล้วเมื่อกี้เนี่ยพ่อฝากปืนไว้กับกูแล้วเขาบอกว่าถ้ามึงทิ้งลูกสาวกูมึงตายอ่ะ เขาฝากปืนไว้กับกูแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
นะครับ
สั้นๆอยากจะบอกก้องไว้ ที่เป็นพิธีกรงานแต่งมาร่วม20 ปีแล้ว วันแรกที่แต่งงานเป็นอย่างนี้ทุกคน เจ้าสาวไม่ค่อยพูดหรอกครับขอให้หลังไปสักปีกว่า ด่าผัวไม่ซ้ำคำ ไม่รู้ไปเรียนด่ามาจากไหน
ก็มี Google
มี Google ว่า Google ไม่ได้สอนด่าผัวในนามของพิธีกรพี่ขออนุญาตเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ทุกคนอวยพรให้ทั้งสองของเรือนเป็นเพื่อนชิดแนบสนิทอย่ารู้แยกแตกเป็นสอง กลมเกลียวกันเหมือนน้ำหลักจากสังทองสิ่งใดพองก็ขอให้สมอารมณ์เถิดขอให้มีความสุขมากน้องและทั้งคู่นะครับปรบมือดัง
ปรบมือให้พระเอกและนางเอกของงานในวันนี้ครับ ก้องชิโนทัยน้องกุ้งกิ้งขอบคุณพี่ชายสุดที่รักของผมด้วย
เนี่ย จ้า เห็นไหมคนเราในบางทีมองไปมองมาก็ลืมคนข้างหลังนะบอกพี่แว่นลืมขอบคุณครับบางที
ครับ
ไม่เป็นไรอาจารย์เข้าใจดี
เขาเดินขอบคุณอยู่แล้วอาจารย์ของเขา
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาหน้าที่ตรงนี้ครับความรักกำลังเริ่มต้นขึ้นแต่หน้าที่พิธีกรในช่วงพิธีการกำลังสิ้นสุดลงผมขออนุญาตยกภาระและหน้าที่นี้ให้กับน้องไม้ดำเนินการต่อเชิญครับ
ขอบคุณ
อ้าวเสกศรีอุบลครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ